ผู้สูงอายุสามารถใช้บัตรทองรักษาฟันในเรื่องของอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ แล้วก็ในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอจะมาบอกเรื่องของบัตรทองนะคะ ถ้าผู้สูงอายุไปรักษาฟัน หรือว่าดูแลเรื่องฟันจะทำอะไรได้บ้าง คุ้มครองอะไรได้บ้าง ปกติแล้วผู้สูงอายุก็จะมีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ อย่างเช่นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เบาหวานความดัน ไทรอยด์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็รักษาฟรีใช้บัตรทองได้ไม่เก็บ 30 บาทนะคะ แต่ว่าคนที่อายุ 12 ถึง 59 ปีนี้เราก็จะขอสมทบ 30 บาทนะคะ แต่สำหรับเรื่องของผู้สูงอายุกับการรักษาฟันใช้บัตรทองทำอะไรได้บ้าง ก็จะทำฟรีใน 6 เรื่องต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 ถอนฟัน ข้อ 2 อุดฟัน ข้อ 3 ก็คือรักษาโรคของเหงือกหรือว่าโรคปริทันต์ ข้อ 4 ขูดหินปูนหรือเกลารากฟันได้นะคะ 5 เคลือบฟลูออไรด์ได้ 6 ก็คือตรวจรอยโรคในช่องปากได้ รวมทั้งการให้ยาด้วยนะคะ ให้ยาก็ฟรีนะคะสำหรับการทำฟันเทียมก็ฟรีเหมือนกันนะคะ เราเรียกว่ามีโครงการฟันเทียมพระราชทาน สามารถใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้บางส่วน แล้วก็สามารถใส่ฟันเทียมพลาสติกชนิดถอดได้ทั้งปาก ทั้งบนและล่างเลยนะคะ หรือว่าจะชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ ก็ในกรณีที่มีกระดูกงอก หรือว่าการใส่ฟันปลอมแล้วมีอุปสรรค จะได้รับการตกแต่งกระดูก อันนี้ก็ใช้ได้ ถ้ากรณีที่ฟันเทียมชำรุดก่อน 5 ปี ก็สามารถขอทำใหม่ได้นะคะ ในกรณีที่มันซ่อมไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าซ่อมได้ก็ให้ซ่อมก่อน เพราะว่าฟันเทียมนี้ราคาแพงนะคะ แต่ถ้าซ่อมไม่ได้จริงๆ คุณหมอก็จะทำให้ใหม่ใช้สิทธิ์ฟรีได้นะคะ ผู้สูงอายุสามารถไปขอรับบริการได้ที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าในช่วงโควิดนี้เขาก็จะทำเฉพาะเรื่องฉุกเฉินนะคะ เรื่องฉุกเฉินทางทันตกรรมมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นฟันแตก ฟันบิ่น เหงือกเป็นหนอง แบบนี้ก็คือเรื่องเร่งด่วนนะคะ จะไม่ทำเรื่องของการขูดหินปูน หรือว่าตกแต่งฟัน หรือว่าเคลือบฟลูออไรด์แบบนี้นะคะ เพราะว่ามีการฟุ้งกระจายเยอะในช่วงโควิดนี้ก็จะงดไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครมีอะไรสงสัยในเรื่องของสิทธิการรักษาก็สามารถโทรไปที่สปสช. เบอร์โทรนี้โทรฟรีนะคะ 1330 สามารถสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆเกี่ยวกับการดูแลฟันผู้สูงอายุกับบัตรทองมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ